วันนี้เราจะมาเล่น เก้าสิบเก้า คืนในป่า แต่ว่าเราไม่มีคนเล่นด้วย เราว่าเราจะหาแบบ หาชื่อ คนที่พิมพ์ในคอมเมนต์น่ะ มาให้ชื่อ แล้วก็เล่นแล้วเดี๋ยวก็รับ เพราะเพื่อนมีไม่ค่อยเยอะ เล่นได้ถึง ยี่สิบหก วันเอง เด็กหญิง แต่ก่อนเราไม่เคยมี Robux เลย แต่ตอนนี้เรามีแล้ว สี่ อยากเล่นกับคนจังเลยอ่ะ ไม่มีใครเล่น สิบสอง สิบเอ็ด สิบ ไปแหละ หาคนเล่นไม่เจอ ถ้าเกิดเจอคนเล่นแล้วเดี๋ยวอัดใหม่นะ มาทุกคนได้แล้วได้แล้ว ก็จะหาได้ เออ ห้า ไม่ใช่หลายนาทีเลยแหละกว่าจะหาคนเล่นด้วยได้ นานมากเลยจ้ะ นางไม่จ้ะนางไม่จ้ะ ลาเปเปปาตาเซ เตซิโมโตชิเกบาชิ พวกมันทำไมมันไม่มาตัดไม้กัน ไม่อีแกก็ไปตัดไม้ดิ มันจะเปิดไฟเล่นทำไมเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากได้ชื่อคอมเมนต์มาเลย เพราะเดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวจะชวนมาเล่นด้วย ลากไป แต่บอกอย่างหนึ่งว่าเราเล่นไม่ค่อยเก่งนะ หาพ่อเซมา ถ้าเกิดใครอยากเข้าคลิปก็คือต้องพิมพ์ชื่อมาด่วนๆ อีนี่ อีแก่ ใครสั่งให้มาเอาอ่ะฮะ ดิฉันเล่นเก่งนะ คนในนี้มีแต่คนกัดกัด แล้วมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย คาเบเกซาตาเซ เตเซโมโต เออ เก่งมาก อีเบคอน จันเอ๋ยจันเจ้า ข้าขอชีวิต ข้าขอลิขิตชีวิตของข้า ขอคำดุด่า เป็นเพียงเมฆฝน ขอความเป็นคนสู่รอบตัวข้า ติดตัดต่อสันดาน ที่เขาต้องการซับร่างกาย ถึงดวงวิญญาณติดตัดต่อสันดาน ที่เขาต้องการซับร่างกาย ดวงวิญญาณ ถอยถอย พืชปั๊บ ห้า แล้วก็อันนี้ก็ลาก แต่ทุกคนอย่านึกว่าแครอทมันไม่มี มันไม่ดีนะ มันดีตาย เพราะว่าแครอทมันก็มีเอาไว้กินเหมือนกัน สี่ ห้า ติดตัดต่อสันดาน ที่เขาต้องการซับ แล้วจะไปกลัวทำไมแค่ไอ้กวาง ไม่เห็นต้องกลัวเลยเพราะว่าข้ามีไฟฉาย หาอาหารดีกว่า อ่ะ เอาไป แครอทมันก็กินได้นะ อย่าหาว่ากินไม่ได้นะ แครอท บางคนก็หาว่าแครอทกาก มันดีเหมือนกันนะ อย่างน้อยก็ดีกว่า ถ้าเกิดไม่มีแครอทแล้วเราจะใช้อะไรกินล่ะ อีนี่ พามาหาลูกพี่เลย หืม เอากวางหนี โอ้ หายากว่ะ เอาอาหารหายไปไหนหมดวะ ไม่เป็นไรช่างมัน ไปตัดไม้มาก่อน ติดตัดต่อสันดาน ที่เขาต้องการซับร่างกายและถึงดวงวิญญาณ มา วาง แบบนี้แหละ เฮ้ย เอาแถวตรงนี้ดีกว่า มาเยอะ อุ้ยไม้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  ถ้ามันตัดทิ้งไว้อะ กินก่อนนะ เสียงไม่ค่อยมีเลยเดี๋ยวเปิด เสียงไม่มีก็น่าเบื่อ มาแล้ว ชื่อ แล้วก็ไปเอามาอีก หมา แต่ก็ไม่กลัวหรอก ตายซะ ตายซะ ทำไมกระสอบกล่องมัน เออ โอเคครบ มาแล้วจ้า หิวอ่ะ กินก่อน อ่ะ กินแครอทให้หมด ติดตัดต่อฉัน ไม่ ไม่ต้องถามนะว่าทำไมเราถึงชอบ ร้องเพลงนี้ เพราะว่าเราชอบ ชิวแล้ว แล้ว เมล็ดพืชทั่วไปอ๋อ กำลังไป เพื่อนปล่อยให้อยู่คนเดียวปะฮะตอนแรกมันมีห้าคนแต่ทำไมตอนนี้มันมีอยู่แค่สามคน เอ้า ทำไมมันชอบปล่อยให้พวกฉันอยู่คนเดียวเนี่ย บางคนก็ไม่ค่อยเห็นเราเล่นแบบเก้าสิบเก้าคืนในป่าเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยชอบลงคลิป เสียงอะไร เพื่อนนี่แกไปล่อกวางมาเหรอ ไหนอะกวางกวางอยู่ไหน แค่มาเอาเบ็ดตกปลาเฉยๆ ไม่ได้เอาอะไรมาก ทุกคนรู้วิธีไหมว่าถ้าเกิดฝนตกเราต้องทำไง ฮะ ไม่เป็นไร กำลังไปช่วยนะเพื่อน แค่หมาป่าแค่ตัวเดียว อี กวางไล่ เฮ้ยกำลังไป เด็กเอ้ยเด็กดี ใส่ถุง มาอยู่กับน้านะ มาช่วยเอาของดิ เออ นี่ไงพริกที่เราเคยปลูกไว้ โอ้ย กิน แป๊บนึง แกอยู่ตรงนี้นะ โห อาหารไม่มีใครเอาเลย ต้องเก็บแครอท แล้วก็ฟาร์มกระต่ายเอา เฮ้ย ได้เท้ากระต่าย แต่ว่าอีลุงนั่นมันไปแล้ว โธ่ อีลุงมันจะรีบไหนหนีไปไหนเนี่ย เนาะ เอาวางไว้วางไว้ โอ้กระต่าย ไหนมึงจะพาไปหาลูกพี่ใช่ไหม ติดแต่ต่อสันดานที่เขาต้องการสับปลา และถึง แต่ก็ยังอยากขอบคุณอีที่มันตายอยู่เพราะว่ามันไปช่วยเด็กมา แล้วทำไมไม่เอามาใส่กองไฟ เนี่ยใส่กองไฟมันก็ได้นะเป็นไร หิวอ่ะ <laughs> กินไหม ติดแต่ต่อฉัน มีเหล็กหกอัน แต่ ฉันต้องการไม้ห้าอัน อืม ต้องการอีกหนึ่งอัน ใครมีไม้บ้าง ให้คอยได้เก็บอันนั้นก่อน ไปละ มา อ๋อ เหลือสองคนงั้นคลิปก็จบกับเพียงเท่านี้แล้วนะ บ๊ายบาย โห ตั้งสิบสี่นาที